สวัสดีครับ ผมชื่อนายสมพงษ์กลำเงินนะครับ สอนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ รหัสวิชาคสามสามหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับวิชา คณิตศาสตร์ พื้นฐานนะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับ <coughs> หน่วยการเรียนรู้ที่เราจะเรียนวันนี้คือสถิตินะครับนะ แผนการจัดการเรียนรู้ที่สามนะครับเรื่องค่ากลางของข้อมูลนะครับ พูดถึงค่ากลางของข้อมูลนะครับค่ากลางข้อมูลคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะฮะ ค่ากลางข้อมูลนะครับค่ากลางข้อมูลนะครับหมายถึงค่าที่ใช้แทนข้อมูลทั้งหมดนะครับซึ่งมีหลายวิธีนะครับในการหานะครับหลายแบบ แต่ที่นิยมใช้กันอยู่นะครับก็มีอยู่สามแบบนะครับอันได้แก่นี่ฮะตัวนี้ฮะค่าเฉลี่ยเลขคณิตมัธยฐานและก็ฐานนิยมนะครับนะฮะ สามแบบนะครับที่นิยมใช้นะครับแต่จริงๆมีหลายแบบนะฮะมีประมาณหกแบบนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่วันนี้เราเอาแค่สามแบบก่อนนะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับอันแรกเลยนะครับค่ากลางข้อมูลอันแรกเลยที่เราจะเรียนนะครับคือค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตคืออะไรนะฮะค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือจำนวนนะครับที่ได้จากการหารผลบวกของข้อมูลทั้งหมดนะครับด้วยจำนวนข้อมูลนะครับนะฮะก็คือพูดง่ายมีข้อมูลมากี่ตัวก็ช่างเอามาบวกบวกบวกกันแล้วก็หารด้วยจำนวน ข้อมูลนะครับว่ามีกี่ตัวนะฮะตัวนี้นะฮะสรุปนะฮะก็คือนะฮะค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือผลบวกของข้อมูลทั้งหมดในชุดนั้นหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับนะฮะ สัญลักษณ์ที่ใช้แทนค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับคือตัวนี้นะฮะเนี่ยตัวนี้ฮะเนี่ยนะฮะตัวนี้ นะซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยอ่านว่า x bar นะฮะเนี่ยอ่านว่า x bar นะครับตัวนี้อ่านว่า x bar นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับจะมีค่าเท่ากับผลรวมของข้อมูลทั้งหมดนะครับหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับนะ ตรงนี้นะครับ เข้าใจยังฮะอ่าถ้าเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราไปลองทำโจทย์ดูนะฮะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ จำนวน คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับจำนวนห้าคนจากคะแนนเต็มสี่สิบคะแนนนะครับเป็นดังนี้ สี่สิบห้า สี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบห้า สามสิบนะฮะเขาบอกว่าจงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ ก็เราไปนึกถึงนะเมื่อกี้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตคืออะไรนะฮะค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือเอาข้อมูลทั้งหมดมาบวกกันแล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น แน่นอนฮะตัวหารก็คือเลขห้านะเพราะมีจำนวน ข้อมูลทั้งหมดห้าตัวนะฮะนี่นะฮะมาดูวิธีทำนะครับ ผลรวมของคะแนนทั้งหมดนะครับของนักเรียนห้าคนเท่ากับ สี่สิบห้าบวกสี่สิบบวกยี่สิบห้าบวกสามสิบห้าบวกสามสิบนะครับได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ มีจำนวนนักเรียนห้าคนนะครับเพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือผลบวกของข้อมูลทั้งหมดในชุดนั้นหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าส่วนห้าตัดชึกตัดช้าครับได้เท่ากับสามสิบห้าเพราะฉะนั้นข้อนี้ นะมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับสามสิบห้านะครับนะ มาดูตัวอย่างที่สองนะฮะนี่ตัวอย่างที่สองนักเรียนกลุ่มหนึ่งห้าคนนะห้าคนอีกแล้วนะฮะแต่ละคนมีอายุสิบสอง สิบสี่ สิบสี่ สิบห้าแล้วก็สิบปีนะครับเขาบอกว่าจงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของอายุนักเรียนกลุ่มนี้นะครับ นะ ก็เริ่มเลยนะฮะ x bar นะครับ x bar ก็คือสัญลักษณ์แทนค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับก็จะมีค่าเท่ากับเอาข้อมูลมารวมกันเลยครับสิบสองบวกสิบสี่บวกสิบสี่บวกสิบห้าบวกสิบแล้วก็หารด้วยห้านะครับก็จะได้เท่ากับหกสิบห้าส่วนห้าตัดชึกตัดชักครับนี่ฮะได้สิบสามแสดงว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อนี้ก็คือสิบสามนั่นเองนะครับนะ มาดูตัวอย่างที่สามนะครับตัวอย่างที่สามนี่ฮะนักเรียนกลุ่มหนึ่งมีสิบคนนะครับสอบสถิติได้คะแนนสิบแปด ยี่สิบ สิบหก สิบสี่ สิบเจ็ด สิบห้า สิบแปด สิบหก สิบเก้า แล้วก็สิบเจ็ดคะแนน ถามว่านักเรียนกลุ่มนี้ได้คะแนนเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับก็เหมือนเดิมนะฮะ สูตรจากสูตรนะฮะ x bar ก็จะมีค่าเท่ากับนี่ฮะเอาคะแนนมารวมกันเลยครับตั้งแต่สิบแปดนะครับบวกยี่สิบบวกสิบหกบวกสิบสี่บวกสิบเจ็ด บวกสิบห้าบวกสิบแปดบวกสิบหกบวกสิบเก้าบวกสิบเจ็ดนะครับแล้วก็หารด้วยสิบ ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบส่วนสิบครับปั๊บตัดชึกตัดช้าครับได้เท่ากับสิบเจ็ดเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือสิบเจ็ดนั่นเองนะครับ ง่ายไหมฮะนะฮะ นี่คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ อ่าทีนี้เมื่อกี้นะฮะที่เราหาเมื่อกี้เป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตเต็มของข้อมูลที่ยังไม่ได้แจกแจงความถี่นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นข้อมูลที่แจกแจงความถี่เราทำไง มันก็จะมีวิธีในการทำอีกแบบหนึ่งนะฮะนี่การหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่แจกแจงความถี่นะฮะเราจะมีวิธีก็คือถ้าเกิดครูให้ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม จนกระทั่งถึง เอ็กซ์ เค นะฮะเป็นข้อมูลซึ่งมีความถี่ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม ถึงกระทั่งถึง X เอฟ เค ตามลำดับนะฮะ เอฟ หนึ่ง บวก เอฟ สอง บวก เอฟ สาม บวกกระทั่งถึง เอฟ เค เนี่ยมีค่าเป็น n พูดง่ายๆก็คือเอาความถี่มารวมกันเนี่ยได้ n นะฮะ จะได้ว่า x bar ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ summation นะครับ ของ fi xi นะครับเมื่อ i เริ่มตั้งแต่หนึ่งถึง k นะฮะแล้วก็หารด้วย n นะครับ ซึ่ง n ตัวนี้มันก็คือ sigma นะครับคือ summation ของ fi นะฮะ i เท่ากับหนึ่งถึง k นะฮะ เขียนรูปของตัวย่อก็คือ x bar มีค่าเท่ากับ sigma fx หารด้วย n นะครับตัวนี้นะฮะง่ายๆเดี๋ยวลองไปทำโจทย์ดูนะฮะลองดูโจทย์นะครับนะเออลืมบอกไปนะฮะ xi ตัวนี้มันก็คือค่ากลางของข้อมูลนะฮะ จุดกึ่งกลางของข้อมูลพูดผิดนะจุดกึ่งกลางของข้อมูลในกรณีที่ข้อมูลนั้นนะครับแบ่งเป็นอันตภาคชั้นนะครับนะ นะส่วน fi ตัวนี้ก็คือความถี่ของข้อมูลในแต่ละอันตภาคชั้นนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราไป ทำโจทย์กันนะฮะตัวอย่างที่สี่นะฮะนี่ตัวอย่างที่สี่ในการสอบคณิตศาสตร์ครั้งหนึ่งมีนักเรียนได้สิบคะแนนจำนวนสี่คนได้สิบสองคะแนนจำนวนห้าคน ได้สิบห้าคะแนนจำนวนหกคนได้สิบหกคะแนนจำนวนห้าคน ถามว่าคะแนนเฉลี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะฮะคะแนนเฉลี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะ เราทำได้สองวิธีนะครับแบบแรกเลยก็คือทำแบบตรงๆเลยนะเอามารวมกันเลย นะฮะส่วนแบบที่สองก็เอาไปสร้างตารางแจกแจงความถี่แล้วก็ ค่อยทำตามสูตรนะฮะ ถ้าทำแบบตรงๆก็คืออะไรครับมีสิบอยู่สี่ตัวสิบสองอยู่ห้าตัวสิบห้าอยู่หกตัวสิบหกอยู่ห้าตัวนะครับนะแล้วเอามาบวกกันนะครับแล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลนะฮะ ก็จะมีสี่บวกห้าบวกหกแล้วก็บวกห้านะฮะเดี๋ยวลองลองไปทำดูนะฮะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตมีค่าเท่ากับนี่ผลรวมข้อมูลทั้งหมดนะครับหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็จะได้นี่ครับผลรวมของข้อมูลทั้งหมดก็จะเป็น เอามารวมกันเลยครับสิบสี่ตัวสิบสอง ห้าตัวนะฮะแล้วก็สิบห้า หกตัวสิบหก ห้าตัวนะฮะ รวมกันก็จะได้เท่ากับสองร้อยเจ็ดสิบนะฮะเพราะฉะนั้นจำนวนข้อมูลนะฮะ ก็จะมีค่าเท่ากับสี่บวกห้าบวกหกบวกห้าเท่ากับยี่สิบ เพราะฉะนั้น x bar ก็จะมีค่าเท่ากับสองร้อยเจ็ดสิบส่วนยี่สิบนะครับตัดจึ๊กจักจึ๊กจักนะฮะได้ สิบสามจุดห้า นะฮะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ สิบสามจุดห้า เราลองมาทำอีกวิธีหนึ่งนะฮะ ถ้าเรามาสร้างตารางแจกแจงความถี่นะฮะก็จะกลายเป็นดังนี้นะฮะนี่นะมีคะแนนสิบคะแนนนะความถี่สี่นะฮะสิบสองคะแนนความถี่ห้า สิบห้าคะแนนความถี่หก สิบหกคะแนนความถี่ห้า เราก็ นะ สามารถใช้สูตรได้เลยนะครับก็คือเอา fi คูณกับ xi นะฮะก็จะได้ดังนี้นะฮะนี่ฮะ x bar เท่ากับ sigma fi xi i เริ่มแต่หนึ่งถึงสี่เพราะมีข้อมูลอยู่สี่ชุดนะฮะ ก็จะมีค่าเท่ากับ เอฟ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง บวกกับ เอฟ สอง เอ็กซ์ สอง บวก เอฟ สาม เอ็กซ์ สาม บวก เอฟ สี่ เอ็กซ์ สี่ นะฮะก็จะมีค่าเท่ากับนะฮะ สี่คูณสิบบวกห้าคูณสิบสองบวกหกคูณสิบห้าบวกห้าคูณสิบหกนะก็จะกลายเป็นสี่สิบบวกหกสิบบวกเก้าสิบแล้วก็บวกกับแปดสิบนะครับแล้วก็จะมีหารด้วยยี่สิบนะครับ ต้องหาร n ด้วยนะฮะก็จะกลายเป็นสองร้อยเจ็ดสิบส่วนยี่สิบนะฮะตัดชึกตัดชักได้ สิบห้าจุดไอ้ สิบสามจุดห้า เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้น คะแนนเฉลี่ยของข้อนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบสามจุดห้า นะครับเนาะนี่ ง่ายไหมฮะ ถ้ายังงงๆอยู่เดี๋ยวลองไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะตัวอย่างที่ห้านะครับ ตัวอย่างที่ห้านะครับข้อมูลต่อไปนี้นะครับเป็นค่าอาหารกลางวันของนักเรียนห้าสิบคนนะใครหาค่าเฉลี่ย ของค่าอาหารกลางวันของนักเรียนกลุ่มนี้นะครับนี่ครับก็มาแล้วนี่ตัวนี้ เห็นว่าเขาให้ข้อมูลนะครับนี่ข้อมูลกับ ความถี่ข้อมูลความถี่ข้อมูลความถี่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการหาก็คือตารางนี้นะครับ fx ก็คือความถี่คูณกับ ข้อมูลนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เดี๋ยวมาหากันนะครับเพิ่มอีกตารางหนึ่ง ก็จะได้ดังนี้นะฮะนี่ครับ fx ตัวแรกเลยก็คือสองร้อยยี่สิบนะครับเกิดจากอะไรครับเกิดจากสิบเอ็ดคูณยี่สิบครับสามร้อยเกิดจากสิบสองคูณยี่สิบห้านะฮะแล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบเกิดจากหกคูณสามสิบ สามร้อยห้าสิบเกิดจากสิบคูณสามสิบห้า สองร้อยเกิดจากห้าคูณสี่สิบนะครับสองร้อยเจ็ดสิบเกิดจากหกคูณยี่สิบสี่นะฮะหลังจากนั้นนะครับนี่นะฮะเราก็เอามารวมกันเลยนะฮะเมื่อกี้นะ ก็จะมีค่าเท่ากับ x bar นะฮะ มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ส่วนด้วย ห้าสิบ เท่ากับ สามสิบจุดสี่ นะฮะตรงนี้ นะฮะ ข้อนี้ก็ง่ายๆนะฮะ เห็นว่าข้อมูลที่ให้มาเป็นแจกแจงความถี่ที่ยังไม่เป็นอันตภาคชั้นนะครับ ถ้าเป็นอันตภาคชั้นเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ นี่ ตัวอย่างที่ หกนะฮะลืมตอบเมื่อกี้นะครับค่าเฉลี่ยของอาหารค่าอาหารกลางวันคือ สามสิบจุดสี่ นะครับเนาะ ดูตัวอย่างที่หกนะครับนะตัวอย่างที่หกก็นี่ฮะรายการจากตารางแจกแจงความถี่นะฮะก็บอกว่าจงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ เขาให้ตารางมาแบบนี้นะฮะนี่ ข้อมูลอันตภาคชั้นแรกครับสามถึงห้าอันตภาคชั้นที่สอง หกถึงแปดอันตภาคชั้นที่สาม เก้าถึงสิบเอ็ด แล้วก็สิบสองถึงสิบสี่ สิบห้าถึงสิบเจ็ดเขาให้ความถี่มานะอยู่ช่องนี้ นะ เพราะฉะนั้นจากสูตร ซิกมา fi xi นะฮะ xi ที่เราบอกถ้ามันเป็นตารางแจกแจงความถี่ที่เป็นอันตภาคชั้นนะครับ xi ในที่นี้ก็คือจุดกึ่งกลางชั้นของแต่ละชั้นนะครับ ซึ่งในการหาจุดกึ่งกลางก็คืออะไรครับเราเรียนมาแล้วเอาต้นบวกปลายหารสองใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มเลยนะครับเราสร้างตารางขึ้นมาอีกคอลัมน์หนึ่งครับเพิ่มคอลัมน์ของตารางขึ้นมาอีกคอลัมน์หนึ่ง นะฮะ ก็จะได้ดังนี้ฮะนี่ครับตัวแรกเลยจุดกึ่งกลางตัวแรกเลยก็คือสามบวกห้าส่วนสองเท่ากับสี่อันที่สองก็จะเป็นหกบวกแปดส่วนสองเท่ากับเจ็ดนะครับก็ไล่มาเลยครับเก้าบวกสิบเอ็ดส่วนสองเท่ากับสิบ สิบสองบวกสิบสี่ส่วนสองเท่ากับสิบสาม สิบห้าบวกสิบเจ็ดส่วนสองเท่ากับสิบหกนะฮะ เพราะฉะนั้นเราได้จุดกึ่งกลางแล้วนะอีกช่องหนึ่งก็คืออะไรครับนี่นะฮะ ช่องหนึ่งก็คือเป็นช่องของ fi xi นะฮะอันแรกสี่สิบเกิดจากอะไรครับเกิดจากนี่ฮะสิบคูณกับสี่ได้สี่สิบนะฮะแปดสิบสี่เกิดจากสิบสองคูณเจ็ดได้แปดสิบสี่นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเกิดจากสิบห้าคูณสิบได้หนึ่งร้อยห้าสิบครับ หกสิบห้าเกิดจากห้าคูณสิบสามได้หกสิบห้าแล้วก็สี่สิบแปดเกิดจากสามคูณสิบหกครับ หลังจากนั้นหาอะไรบ้างครับผลรวมของนี่ครับตัวแรกเลยความถี่นะฮะ ซึ่งผลรวมความถี่มันก็คือค่า n นะครับมีค่าเท่ากับสี่สิบห้า หลังจากนั้นอะไรอีกครับนี่ครับตัวนี้ครับผลรวมของ fi xi ครับ ซึ่งรวมกันก็จะได้อะไรครับนี่ ฟืบซิกมา fx นะฮะก็จะมีค่าเท่ากับสี่สิบบวกแปดสิบสี่บวกหนึ่งร้อยห้าสิบบวกหกสิบห้าบวกสี่สิบแปด ได้สามร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับพอได้เสร็จปุ๊บนี่ครับได้ข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็หา x bar ได้เลยครับ x bar ของเราก็คืออะไรครับนี่นะฮะสามร้อยแปดสิบเจ็ดส่วนสี่สิบห้าตัดจึกจักจึกจักจึกจักนะฮะนี่ก็จะได้ แปดจุดหก ครับแสดงว่าข้อนี้มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ แปดจุดหก นั่นเองนะครับตรงนี้ นะฮะ อ่าเป็นไงฮะ ยากไหมฮะสำหรับข้อมูลที่แจกแจงความถี่นะฮะ ถามว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตจบยังยังฮะยังไม่จบนะครับนี่ดูต่อไปมันจะมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตอีกแบบหนึ่งครับนะเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตที่มัน ไม่เหมือนกับตัวอื่นที่ผ่านมาเพราะค่าเฉลี่ยเลขคณิตตัวนี้ก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบถ่วงน้ำหนักนะครับนะเป็นการคิดค่าเฉลี่ยเลขคณิตที่ให้ความสำคัญกับข้อมูลในแต่ละตัวนะฮะ นะครับตัวนี้ไม่เท่ากันนะครับตัวไหนสำคัญมากน้อยขึ้นอยู่กับน้ำหนักที่ให้การหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบถ่วงน้ำหนักนะที่พบบ่อยมากเลยที่ใกล้ตัวเราเลยนะครับก็คือการคิดเกรดเฉลี่ยนะครับ ทำไมถึงคิดเกรดเฉลี่ยครับเพราะอะไรเพราะแต่ละวิชาครับ ให้ความสำคัญไม่เท่ากันทำไมถึงให้ความเอ้าวิชานี้เรียนมากวิชานี้เรียนน้อย นะเรียนมากเรียนน้อยขึ้นอยู่กับอะไรครับขึ้นอยู่กับหน่วยกิตไอ้หน่วยกิตตัวนั้นแหละคือน้ำหนักนะครับ ยังงงอยู่ไหมฮะเดี๋ยวเราไปลองทำดูนะฮะเดี๋ยวก่อนดูสูตรก่อนนะครับ สูตรมันก็คืออะไรครับ x bar นะครับ x bar มีค่าเท่ากับ ดับเบิลยู หนึ่ง คูณ x หนึ่ง บวก ดับเบิลยู สอง x สอง บวก ดับเบิลยู สาม x สาม บวกไปเรื่อยจนถึง ดับเบิลยู เอ็น x n นะฮะ และหารด้วย ดับเบิลยู หนึ่ง บวก ดับเบิลยู สอง บวก ดับเบิลยู สาม บวกไปเรื่อยถึง ดับเบิลยู เอ็น นะครับ นะ xi คืออะไร xi คือข้อมูลตัวที่ i นะฮะ wi ก็คือน้ำหนักของข้อมูลตัวที่ i นะครับ แล้วมีข้อมูลทั้งหมด n ตัว หรือพูดง่ายๆก็คือเอาข้อมูลไปคูณกับน้ำหนักครับ ได้เท่าไหร่มารวมกันแล้วหารด้วยน้ำหนักทั้งหมดนะผลรวมของน้ำหนักทั้งหมด แค่นั้นจบครับนะเดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างนะฮะ ตัวอย่างที่เจ็ดนะฮะ เด็กชายแดงนะฮะได้เกรดวิชาภาษาไทยนะครับ สอง วิชาคณิตศาสตร์ สามจุดห้า สังคมศึกษา สี่ วิชาวิทยาศาสตร์ สามจุดห้า นะ ถ้าหน่วยกิตในแต่ละวิชาดังนี้ ภาษาไทยมีหน่วยกิต หนึ่งจุดศูนย์ คณิตศาสตร์มีหน่วยกิต หนึ่งจุดห้า สังคมศึกษามีหน่วยกิต หนึ่งจุดศูนย์ นะฮะ แล้วก็ วิทยาศาสตร์มีหน่วยกิต หนึ่งจุดห้า ในชายแดงได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ เห็นว่าข้อมูลของเราก็คือ สอง สามจุดห้า สี่ และก็ สามจุดห้า เสร็จแล้วน้ำหนักละฮะ น้ำหนักก็คือหน่วยกิตเนี่ย หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดห้า นะฮะ เมื่อกี้เราบอกแล้วฮะ ถ้าเป็นถ่วงน้ำหนัก เอาข้อมูลคูณน้ำหนักได้เท่าไหร่มารวมกันนะฮะ ของแต่ละตัวแต่ละตัวได้ แล้วก็หารด้วยผลรวมของน้ำหนักทั้งหมด ก็เริ่มเลยครับตัวนี้นะฮะ นี่ x bar ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ สองคูณหนึ่งบวกกับ สามจุดห้าคูณหนึ่งจุดห้าบวกสี่คูณหนึ่งบวก สามจุดห้าคูณหนึ่งจุดห้า แล้วก็หารด้วยข้างล่าง เอาหน่วยกิตมารวมกัน หนึ่งบวกหนึ่งจุดห้าบวกหนึ่งบวกหนึ่งจุดห้า ครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบหกจุดห้า ส่วนห้าครับ ตัดชึกตัดชาครับ ได้ สามจุดสาม แสดงว่าเด็กชายแดงมีเกรดเฉลี่ย สามจุดสาม นั่นเองนะครับ ง่ายไหมฮะ อ่า ง่าย นะครับ อันนี้ แต่ถ้าเรียนไม่เข้าใจหรือไม่ทันยังไงนะครับ สามารถหยุดคลิปแล้วก็ย้อนไปดู นะฮะ ก่อนหน้านี้ได้นะครับ นี่นะนี่คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับนะจบยังครับค่ากลางข้อมูลยังไม่จบครับนี่มาดูตัวต่อไปนะครับ ค่ากลางตัวที่สองเลยคือมัธยฐานนะฮะมัธยฐานคืออะไรนะฮะนี่ฮะมัธยฐาน ของข้อมูลชุดหนึ่งมันก็คือค่าที่อยู่ตึงกึ่งกลางนั่นเองนะครับอยู่ตรงกลางอ่ะพูดง่ายๆนะฮะมัธยฐานนะครับ นะ แต่มีข้อแม้ว่าข้อมูลนั้นเราต้องเรียงจากน้อยไปมากหรือจากมากไปน้อยก่อนนะครับนะย้ำ มัธยฐานคือค่ากึ่งกลางหรือตรงกลาง แต่เราจะได้ค่าตรงกลางได้ข้อมูลตัวนั้นนะต้องอะไรครับเรียงจากมากไปน้อยหรือจากน้อยไปมากนะครับ นะฮะเราแทนด้วยสัญลักษณ์ตัวนี้ฮะ เอ็ม อี ดี นะ เอ็ม อี ดี นะมาจาก median นะฮะมาจาก median นะครับ นะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า median นะครับนะส่วนภาษาไทยเรียกว่ามัธยฐาน นะฮะเนาะ เอ็ม อี ดี นะฮะตัวนี้ มาดูตัวอย่างนะฮะนี่ จงหาค่ามาตรฐานของข้อมูลนะครับเก้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด สิบสอง สิบอ่าเห็นว่าตัวนี้เราจะบอกเลยว่าคือข้อมูลคือตัวนี้ไม่ใช่ยังบอกไม่ได้นะครับเพราะอะไรครับเรายังไม่ได้เรียงนะฮะนี่ ข้อมูลตัวนี้นะฮะยังไม่เรียงถ้ายังไม่เรียงบอกไม่ได้นะค่ามาตรฐานคืออะไรนะฮะเราเอามาเรียงก่อนนะฮะ เราเรียงจากน้อยไปมากนะครับย้ำนะเรียงจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยก็ได้นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะแล้วเอาตรงกลางนะฮะ เห็นว่าไอ้ตัวตรงกลางคือเลขอะไรครับเลขแปดนะครับเพราะฉะนั้นตอบทันทีเลยมาตรฐานของข้อมูลชุดนี้ก็คือแปดนั่นเองครับนี่นะฮะง่ายไหม ง่าย ดูอย่างที่สองครับ ตัวอย่างที่สองนะครับจงหาค่ามาตรฐานของเก้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด สิบสอง สิบนะฮะตรงนี้อันนี้ก็ยังไม่เรียงเหมือนกันนะฮะมาเรียงใหม่ปุ๊บเลยนะฮะ นะ มาเรียงใหม่นะฮะ เรียงข้อมูลจากน้อยไปมากนะครับได้ดังนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียงมาเห็นว่ามันมีตัวตรงกลางก็คือ เลขอะไรครับเลขแปดนะครับอ๋อ โทษทีฮะมันก็ตัวอย่างเดิมนี่นะโทษทีฮะไม่เป็นไรครับถือว่านะเรียนอีกรอบหนึ่ง นะฮะ งั้นค่ามาตรฐานของข้อมูลชุดนี้ก็คือแปดนะครับตรงนี้นะฮะ ตัวสอนเบลอนะฮะโทษโทษโทษนะฮะ มาดูตัวอย่างที่สองนะฮะตัวอย่างที่สองนะฮะ นะสรุปก็คือเราเรียนตัวอย่างที่หนึ่ง สองรอบนั่นเองนะฮะ ตัวอย่างที่สองนะฮะจงหาค่ามาตรฐานของข้อมูล สิบสอง เก้า สิบเอ็ด แปด สิบเอ็ด เจ็ดนะฮะนี่ให้มาอันนี้ก็ยังไม่เรียงเหมือนกันครับเอามาเรียงใหม่นะฮะ เรียงปั๊บนะครับมีข้อมูลตรงกลางอยู่สองตัวอย่าเพิ่งตกใจนะฮะมีตรงกลางสองตัวทำไงอาจารย์หนูตายแน่เลยครับมีข้อมูลอยู่ตรงกลางอยู่สองตัวไม่เป็นไรครับถ้ามีข้อมูลสองตัวแบบนี้ไม่เป็นไรครับ เราตอบทันทีเลยมาตรฐานนะครับถ้ามีสองตัวแบบนี้เอามาบวกกันแล้วก็หารสองครับเพราะฉะนั้นตรงกลางสองตัวคือเก้ากับสิบเอ็ด เอาเก้ากับสิบเอ็ดมาบวกกันครับก็เป็นยี่สิบส่วนสองเท่ากับอะไรครับสิบ เพราะฉะนั้นข้อมูลชุดนี้นะครับมีมาตรฐานเท่ากับอะไรนั่นเองสิบนะครับนะฮะ เอาละเมื่อกี้เป็นข้อมูลที่ยังไม่ได้แจกแจงความถี่นะฮะ แล้วถ้าเกิดเป็นข้อมูลที่แจกแจงความถี่แล้วทำไงนี่มาดูสูตรนะครับ เอ็ม อี ดี มีค่าเท่ากับ L บวก I นะครับในวงเล็บคูณกับ n ส่วนสองลบซิกมา เอฟ แอล และหารด้วย เอฟ เอ็ม อี ดี โอ้โหมองดูแล้วเหมือนปวดหัวนะแต่จริงๆไม่มีอะไรนะฮะเราต้องรู้ก่อนว่าไอ้แต่ละตัวนะมันคืออะไรก่อนนะมาดูตัวแรกเลยนะฮะตัว n n ตัวนี้ก็คือผลรวมของความถี่ทั้งหมดนั่นเองนะฮะ นะถ้าเขียนแบบความถี่สะสมก็คือความถี่สะสมชั้นสุดท้ายนะนั่นแหละคือ n นะฮะ เอฟ เอ็ม อี ดี คืออะไรอันนี้ก็คือความถี่ของชั้นที่มีมัธยฐานอยู่นั่นเองนะฮะ นะแล้วก็ ซิกมา เอฟ แอล คืออะไรอันนี้คือความถี่สะสมก่อนถึงชั้นที่มีมัธยฐานอยู่นะฮะ อ่า I คืออะไร I คือความกว้างของชั้นที่มีมัธยฐานและ L ก็คืออะไรครับขอบล่าง ของชั้นที่มีมัธยฐานนะครับซึ่งเราเรียนมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับนะฮะ เอาละ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราลองไปทำโจทย์ดูนะฮะ ก็จะตารางจากตารางแจกแจงความถี่นะฮะจงหาค่ามัธยฐานนะครับนี่ตารางเขาให้มาคุณคุณไหมฮะตารางตัวนี้เป็นตารางที่ใช้ในการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตเราจะเอาตารางตัวนี้แหละนะครับมาหาค่ามัธยฐานอีกรอบหนึ่งดูว่ามันจะได้เท่าไหร่นะ ก่อนอื่นนะฮะเห็นว่าเขาให้ความถี่มานะครับเราก็ต้องเพิ่มมาอีกช่องหนึ่งก็คือความถี่สะสมเพราะว่ามัธยฐานเกี่ยวข้องกับความถี่สะสมใช่ไหมฮะอ่า ฟึบเลยนะฮะนี่ นะเพิ่มช่องมาแล้วคือความถี่สะสม เขียนว่าความถี่สะสมตัวสุดท้ายคือสี่สิบห้านะครับซึ่งไอ้ตัวนี้มันก็คืออะไรนั่นเองคือค่า n จำไว้นะครับมัธยฐานของข้อมูลที่แจกแจงความถี่เราต้องหา n อันดับแรกนะฮะพอได้ n เสร็จปุ๊บมาหารสอง n ส่วนสองนะครับสี่สิบห้าส่วนสองนะครับ ยี่สิบสองจุดห้า แสดงว่ามัธยฐานอยู่ตำแหน่งที่ ยี่สิบสองจุดห้า นะนะครับตัวนี้ชั้นแรกใช่ไหมฮะไม่ใช่ครับเพราะหนึ่งถึงสิบชั้นที่สองไม่ใช่หนึ่งถึงยี่สิบสองมันอันนี้มันอยู่ ยี่สิบสองจุดห้า แสดงว่าต้องอยู่ชั้นที่อะไรนั่นเอง อยู่ชั้นที่สามครับนี่คือชั้นที่มีมัธยฐานนะครับเนี่ยตัวนี้นะชั้นนี้นะฮะนี่นะพอเราได้เสร็จปุ๊บเราก็เริ่มบรรเลงเลยหาได้ครับตัวแรกเลยก็คือนี่ฮะยี่สิบสองตัวนี้คืออะไรซิกมา เอฟ แอล ไงเพราะเขาบอกว่าซิกมา เอฟ แอล คือความถี่สะสมก่อนถึงชั้นมัธยฐานใช่ไหม อ่าต่อไปคืออะไรครับนี่ตัวนี้ครับ เอฟ เอ็ม อี ดี ก็คืออะไรครับความถี่จริงๆของชั้นที่มีมัธยฐานก็คือสิบห้านะครับแล้วก็ หาต่อไปก็คือ I นะฮะ I ก็คือสาม ทำไมฮะเพราะมันอยู่ในช่วงอันธภาคชั้นที่เก้าถึงสิบเอ็ดนะช่วงเก้าถึงสิบเอ็ดนับไปเลยครับเก้า สิบ สิบเอ็ด สามตัวนะฮะแล้วก็ L มีค่าเท่ากับ แปดจุดห้า L จำได้ไหมหายังไง ขอบล่างหาจากอะไรครับสูตรมันคือค่าที่น้อยสุดของชั้นนั้นบวกค่าที่มากที่สุดของชั้นที่ต่ำกว่าแล้วก็หารสองใช่ไหมครับเก้าบวกแปดหารสองได้สิบเจ็ดส่วนสองกับ แปดจุดห้า แปะเลยนะครับพอได้เสร็จร้อยปุ๊บทุกอย่างได้แล้ว แทนค่าในสูตรเลยครับทีนี้ นี่ฮะซิกมา เอ็ม อี ดี มีค่าเท่ากับ L บวก I ในวงเล็บ n ส่วนสองลบซิกมา เอฟ แอล ส่วนด้วย เอฟ เอ็ม อี ดี ก็จะมีค่าเท่ากับ แปดจุดห้า บวกกับสามในวงเล็บ ยี่สิบสองจุดห้า ลบ ยี่สิบสอง ส่วนด้วย สิบห้า นะฮะข้างล่างก็ตัดชึกตัดช้าครับเหลือ แปดจุดห้า บวก ศูนย์จุดหนึ่ง ได้ แปดจุดหก ครับแสดงว่าข้อนี้ตอบ แปดจุดหก ครับนี่คือมัธยฐานนะครับ อ่า ง่ายไหมฮะ นะฮะอ่า ค่ากลางตัวสุดท้ายแล้วนะฮะค่ากลางตัวสุดท้ายที่เราจะเรียนนะครับวันนี้นะฮะก็คือฐานนิยมนะฮะฐานนิยมพูดถึงฐานนิยมนะนิยมนิยมก็คือแสดงว่าต้องมีหลายแน่นอนเลยก็มีคนเยอะนะนะตอนนี้นิยมนะฐานนิยมคืออะไรนะฮะฐานนิยมก็คือค่าของข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดนะฮะเหมาะที่จะนำมาใช้เป็นค่ากลางของข้อมูลที่เป็นค่ามาตรฐานนะฮะ แสดงว่าใช่เลยชัวร์เลยครูเข้าใจถูกต้องนะฮะ ก็คือฐานนิยมก็คือตัวไหนที่มีหลายตัวที่สุดน่ะนั่นแหละ คือคำตอบโอเคไหมฮะเราแทนโดยสัญลักษณ์ครับ เอ็ม โอ นะฮะ เอ็ม โอ นะฮะนี่ตอนนี้ เอ็ม โอ นะมาจากโหมดนะฮะ ไอ เอ็ม อี ดี นั่นคือ median นะฮะอันนี้ เอ็ม โอ คือโหมดนะฮะอ่านะฮะเราก็ได้เลยนะฮะมาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะฮะนี่เขาให้มากำหนดข้อมูล สอง เจ็ด หก ห้า เจ็ด สอง สาม เจ็ด แปด หนึ่งฮะจงหาฐานนิยม อันนี้ไม่ต้องเรียงไม่ต้องอะไรเลยครับดูว่าตัวไหนมีหลายตัวที่สุดตอบตัวนั้นเลยนะฮะนี่นะเห็นว่าค่าฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้คือแปดนะครับเพราะมีความถี่มากที่สุดครับเพราะมีอยู่สามตัวนะครับส่วนตัวอื่นมีน้อยกว่ามันทั้งหมดเลยนะฮะนะมีจำนวนน้อยกว่า นะฮะ อ่ามาดูตัวอย่างที่สองนะฮะ กำหนดข้อมูล สาม ห้า หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด สี่ สิบสอง สิบ ยี่สิบ จงหาฐานนิยม อ่ามันไม่ต้องทำอะไรครับหาดูเลยเห็นว่าข้อมูลชุดนี้นะฮะนี่ แต่ละตัวมีความถี่เท่ากันหมดเลยครับคือหนึ่งเท่ากันหมดเลยเพราะฉะนั้นตอบทันทีเลยว่าข้อนี้ไม่มีฐานนิยมครับเพราะมันไม่มีตัวไหนที่มันเด่นขึ้นมาหรือไม่มีตัวไหนที่มันมีความถี่เยอะที่สุดนะฮะมันเท่ากันหมดอย่างนี้นะ นะฮะ จบยังฮะฐานนิยมยังไม่จบนะฮะอันนี้ตัวนี้เป็นข้อมูลที่ยังไม่แจกแจงความถี่นะฮะ อ่ามาดูครับถ้าเป็นข้อมูลที่แจกแจงความถี่ทำไงฮะ นี่สูตรเหมือนเดิมครับ เอ็ม โอ เท่ากับอะไรครับ L บวก I ในวงเล็บ ดี แอล หารด้วย ดี แอล บวก ดี ยู นะฮะ ดี แอล คืออะไรผลต่างของความถี่ชั้นที่มี เอ็ม โอ กับความถี่ชั้นที่ต่ำกว่า อ่า ดี ยู คืออะไรความผลต่างของความถี่ชั้นที่มี เอ็ม โอ กับความถี่ชั้นที่สูงกว่า นะฮะส่วน L คือขอบล่างนะครับของชั้นที่มี เอ็ม โอ ส่วน I คือความกว้างของชั้นที่มี เอ็ม โอ สูตรคล้ายๆกับสูตร M เอ็ม อี ดี นะ ตรงนี้ อ่าเดี๋ยวเราลองไปทำตัวอย่างนะฮะ นี่ตัวอย่างนะฮะ จากตารางตัวนี้นะครับโอ้ตารางคุ้นๆเหมือนเดิมเลยตารางเดิมเลยนะฮะแต่เราไม่ได้หา เอ็ม อี ดี ไม่ได้หา x bar นะตอนนี้เราจะมาหา เอ็ม โอ นะฮะอ่าเรามาดูครับตรงนี้ไม่ต้องสร้างอะไรฮะ ดูแค่ว่าชั้นไหนมีความถี่สูงสุดเอาเลยนะฮะ อ่าเห็นว่าชั้นที่มีความถี่สูงสุดก็คือตรงนี้นะชั้นเก้าถึงสิบเอ็ดมีความถี่สิบห้านะฮะเพราะแสดงว่าชั้นนี้เป็นชั้นที่มี เอ็ม โอ นะฮะหลังจากนั้นปุ๊บเราก็มาดูเลยครับหา ดี แอล ก่อนนะฮะ ดี แอล ก็คือผลต่างของชั้น ที่มีความถี่สูงสุดกับชั้นที่ต่ำกว่านะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า ดี แอล เท่ากับสิบห้าลบสิบสองเท่ากับสามนะฮะ ต่อไปก็หาอะไรฮะ หา ดี ยู นะฮะก็คือชั้นที่มีความถี่กับชั้นที่มี ความถี่ ผลต่างของชั้นที่มี เอ็ม โอ กับชั้นที่มีกับชั้นที่อยู่สูงกว่านะครับนะนี่คือ ดี ยู นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ ดี ยู ก็จะมีค่าเท่ากับสิบห้าลบห้าเท่ากับสิบนะ อ่าต่อไปหาอะไรอีกนี่ฮะตัวนี้ครับ นะหาอะไรหา I เหมือนเดิมครับจากเมื่อกี้เราได้ I เป็นสาม L เป็น แปดจุดห้า นั้นพอได้ทุกอย่างแล้วเราก็แทนค่าในสูตรเลยฮะปึ๊บเลย เอ็ม โอ มีค่าเท่ากับ แปดจุดห้า บวกสามในวงเล็บสามส่วนด้วยสามบวกสิบก็จะมีค่าประมาณ เก้าจุดสอง นะครับนี่นะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่คือข้อมูลของอะไรครับไอ้นี่คืออะไรครับค่ากลางของ เอ่อการหาค่ากลางของข้อมูลนะครับใน หน่วยการเรียนสถิตินะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปจนจบนะครับขอบคุณครับ